ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Nongaming วันนี้ ผมจะมา บอกเกี่ยวกับการ giveaway สำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็ ทุกท่านทำตามกติกานี้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกกด subscribe นะครับ กด subscribe ผมขาดอีก3 subscribe เท่านั้นนะครับ ก็จะ ได้ครบ 50 subscribe และถ้าครบ ภายในพรุ่งนี้ผมจะแจกประมาณตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ และมีเรื่องที่จะชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งครับ ตอนนี้ ท่านผู้ชมสามารถมา donate ได้นะครับ ตอนนี้กล่อง donate box ผม เต็มแล้วนะ แป๊บนึงรอ ทำไงดีวะ เอานี้วางได้ปะวะ ไม่มีบล็อกอะ นั่นแหละครับไม่เป็นไร นี่เดี๋ยว donate เท่าที่มีนะ แล้วก็อย่าลืมมา donate กันล่ะ อย่าลืมนะพรุ่งนี้ พลาดแล้วคือพลาดนะ อีก3 sub เท่านั้นนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ รีบ subscribe นะครับ รีบมา subscribe นะครับผม ท่านผู้ชมรู้จัก channel นี่ไหมครับ ฮัทโรเจอร์ครับที่โซนออฟเกมเมอร์เขา ที่โซนออฟเกมเมอร์เขา ออกคลิปวันนั้นที่มีฮัทโรเจอร์ ผมมีข่าวดีมาบอกครับ คือ อีกไม่นานผม ก็จะ ได้ออกคลิปคู่กับ ฮัทโรเจอร์นะครับ นี่ครับซีโร่โค้ดออนไลน์พอดีเลย นี่ครับ ให้ หน่อย Now you are in YouTube ก็อย่าลืมไป subscribe ช่องซีโร่โค้ดด้วยนะครับผม ขมมือว่ะ อะไรวะ Name ch me เท่ากับ non HD นะครับ นะครับ Can you do C O K นะครับซิโลโกกำลังจะไปดูคลิปผมนะครับ ก็วันนี้จะมา donate ให้ซิโลโกด้วย ผมก็ไม่มีอะไรจะมา donate นะครับ ก็ ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ก็ไม่มีของที่จะมา donate แล้วก็ donate เป็นบล็อก cutaway แทนนะครับ ต้องขออภัยด้วย I like you very so much นะครับ Very so much นะครับ โอเคครับซีโร่โกด Cast Gaming นะครับ ก็อย่าลืมมา subscribe ช่องเขาด้วยนะครับ ช่องเขาชื่อ เขียนยังไงวะ ผมเขียน ถ้าเขียนไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ ซีโร่โกส แล้วก็ ซีโร่โกส โกส Cast Gaming อย่างนี้ไหมก็ไม่รู้นะครับ อย่าลืมมา subscribe ช่องเขานะครับ ซิโร่โกส Cast Gaming นะ ก็เขาก็ กำลังจะ giveaway กี่ sub ก็ไม่รู้ ก็เขาบอกว่า giveaway คนไทยอะไรนี่แหละ โอเคครับผม ก็อย่าลืมมา subscribe ผม and ซิโร่โกดนะครับ ก็ ถ้าผมครบ 50 subscribe ก็ แจกเลยนะครับ พรุ่งนี้ตอนบ่ายโมง 30 นาทีนะครับ โอเคครับ ก็ go wo ก่อนนะครับ ไปที่โฟน Nongaming HD เลย นี่ สวยไหม ต้องเขียนอีกว่า เอ้ย เดี๋ยว tomorrow 13.30 อะไรอ่ะเขียนไม่ได้หรอ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วยครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Zero Ghost Cast Gaming สำหรับวันนี้ Nongaming ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมมา Subscribe กันเยอะๆนะครับ